ยินดีต้อนรับ ท่านณัฐวัฒน์ อัครรุ่งเรืองกุล รองผู้ว่าการ PEA ภาค สอง ผู้บริหารและพนักงานสังกัด PEA ภาค สอง และ PEA เขตหนึ่งภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดอุดรธานี ทุกท่านสู่จังหวัดเลย
ดินแดนแห่งทะเลภูเขา สุดหนาวในสยาม ดอกไม้งามสามฤดู ถิ่นที่อยู่อริยสงฆ์ มั่นคงความสะอาด การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดเลย ตั้งอยู่เลขที่ สี่สิบสี่ทับสี่ ถนนเสริฐศรี ตำบลกุดป่อง อำเภอเมืองเลย จังหวัดเลย เป็นการไฟฟ้าชั้นสอง โครงสร้างเจ็ดแผนก สังกัด PEA เขตหนึ่ง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดอุดรธานี บริหารงานโดย นายมนัสพงษ์ จิตติพิมพ์ ดำรงตำแหน่งผู้จัดการ โดยมีนายสมคิด มั่นพรม ดำรงตำแหน่งรองผู้จัดการด้านเทคนิค และนางนันทวรรณ ชัยเดช ดำรงตำแหน่งผู้ช่วยผู้จัดการด้านบริหาร มีการไฟฟ้าในสังกัด สิบสาม แห่ง เป็นการไฟฟ้าสาขา สาม แห่ง และการไฟฟ้าสาขาย่อย สิบ แห่ง มีพนักงานทั้งสังกัดรวม หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด อัตรา ลูกจ้างรวม สามสิบแปด อัตรา ให้บริการครอบคลุมพื้นที่ สิบสี่ อำเภอ เก้าร้อยสิบหก หมู่บ้าน ในพื้นที่จังหวัดเลย และเมืองบ่อแตน รัฐวิสาหกิจไฟฟ้าลาว ความยาวระบบจำหน่าย หนึ่งร้อยสิบห้า กิโลโวลต์ หนึ่งร้อยแปดสิบห้าจุดห้าสี่ วงจรกิโลเมตร ความยาวระบบจำหน่าย ยี่สิบสอง กิโลโวลต์ สามพันห้าร้อยแปดสิบสองจุดหนึ่งศูนย์ วงจรกิโลเมตร ความยาวระบบจำหน่ายแรงต่ำ สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดศูนย์สอง วงจรกิโลเมตร มีหม้อแปลงไฟฟ้าติดตั้งรวม สี่พันแปดร้อยแปดสิบแปด เครื่อง ห้าแสนหกหมื่นห้าพันแปดร้อย เค วี เอ แบ่งเป็นทรัพย์สิน PEA สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก เครื่อง หนึ่งแสนแปดหมื่นหกพันห้า เค วี เอ ทรัพย์สินผู้ใช้ไฟ สองพันสี่ร้อยสิบสอง เครื่อง สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า เค วี เอ
ดัชนีความน่าเชื่อถือได้ของระบบไฟฟ้าสะสมเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่าไซตี้อยู่ที่ สามจุดสามแปด ครั้งต่อรายต่อปี ไซดี้อยู่ที่ หกสิบแปดจุดแปดสอง นาทีต่อรายต่อปี
มีสถานีไฟฟ้ารวม ห้า แห่ง ความสามารถในการจ่ายไฟรวม สองร้อยเจ็ดสิบห้า เอ็ม วี เอ จ่ายโหลดสูงสุดที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดหกเจ็ด เมกะวัตต์ มีโรงงานผลิตไฟฟ้าจำนวน เจ็ด โรง กำลังผลิตไฟฟ้ารวม หกสิบแปดจุดหกแปด เมกะวัตต์ ดำเนินการโดย PEA จำนวน สอง โรง สิบเอ็ด เมกะวัตต์ และเอกชนจำนวน ห้า โรง ห้าสิบเจ็ดจุดหกแปด เมกะวัตต์ มีจำนวนผู้ใช้ไฟรวมทั้งสิ้น สองแสนสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ราย รายได้จากการจำหน่ายกระแสไฟฟ้าต่อเดือน หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้านบาท จังหวัดเลยเป็นหนึ่งใน สิบสอง เมืองต้องห้ามพลาด ตั้งอยู่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน มีภูมิประเทศและธรรมชาติที่งดงาม โอบล้อมด้วยภูเขาสลับซับซ้อน ท่ามกลางสายหมอก ปกคลุมเหนือยอดภู อุดมไปด้วยพืชพันธุ์ป่าไม้นานาชนิด มีประเพณีวัฒนธรรมอันแตกต่างไปจากถิ่นอื่น รอคอยให้ทุกท่านมาสัมผัสเมืองแห่งขุนเขา ดินแดนมหัศจรรย์ มีแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจมากมาย เช่น พิพิธภัณฑ์เมืองเลย วนอุทยานภูบ่อบิด วนอุทยานภูผาล้อม ห้วยกระทิง พระธาตุสัจจะ วัดถ้ำผาบิ้ง สวนหินผางาม น้ำตกเพียงดิน ภูป่าเปราะ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูหลวง วนอุทยานภูหอ น้ำตกเลยหง่า อุทยานแห่งชาติภูกระดึง วัดพระพุทธบาทภูควายเงิน เฮือนเก่าเมืองเชียงคาน แก่งคุดคู้ ภูทอก สกายวอล์กวัดท่าดีหมี ภูลำดวน พระธาตุศรีสองรัก ภูลมโล วัดเนรมิตวิปัสสนา อุทยานแห่งชาติภูสวนทราย วัดโพชัย อุทยานแห่งชาติภูเรือ วัดป่าห้วยลาด วัดสมเด็จภูเรือมิ่งเมือง มีประเพณีวัฒนธรรมที่มีการปฏิบัติสืบทอดกันมาอย่างยาวนาน เป็นเอกลักษณ์และมีความโดดเด่นได้แก่ งานนมัสการพระธาตุศรีสองรัก งานประเพณีบุญหลวงและการละเล่นผีตาโขน งานประเพณีแห่ต้นดอกไม้ งานกาชาดดอกฝ้ายบานสืบสานวัฒนธรรมไทยเลย งานแสดงดอกไม้เมืองหนาว งานเทศกาลออกพรรษาเชียงคาน